อยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจ ครบทุกความมันในที่เดียว สามารถแอดไลน์ได้ที่ @pk24 อย่าลืม @pk24
บาร์เซโลนาเตรียมปล่อย 3 กองหน้า มีรายงานว่าบาร์ซ่ายินดีที่จะขาย 3 ตัวรุกดาวรุ่ง เพื่อยกเครื่องแนวรุกของพวกเขาในฤดูกาลหน้า นักเตะอย่างราฟินญา เฟอร์ราน ตอเรส และอันซูฟาติ คือผู้เล่นที่ถูกคาดหมายว่าอาจจะถูกปล่อยตัวออกเร็วๆนี้ ซึ่งบาร์ซ่าได้มีการพูดคุยกับตัวแทนของฟาติมาระยะหนึ่งแล้ว โดยเป็นที่เชื่อกันว่าหลายสโมสรชั้นนำของยุโรป รวมถึงแมนยูไนเต็ดต้องการเจ้าหนูรายนี้ไปร่วมทีม นักเตะดาวรุ่งวัย 20 รายนี้ทำไปแล้ว 7 ประตู กับอีก 3 แอสซิสต์จากการลงสนาม 40 นัดให้กับยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลันในฤดูกาลนี้ ลาฟินญาซึ่งย้ายจากลีดยูไนเต็ดมาร่วมทีมบาร์เซโลนาเมื่อซัมเมอร์ที่แล้ว ถือได้ว่าเป็นสิ่งที่พวกเขาไม่ได้ตามเป้าหมายที่วางไว้ เนื่องจากนักเตะบราซิเลียนรายนี้ทำไปเพียง 9 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงสนาม 39 นัดให้กับทีม ซึ่งก็มีรายงานว่าฟอร์มการเล่นของราฟินญาเตตาเชลซีซึ่งพวกเขาก็ดูให้ความสนใจที่จะเซ็นสัญญาเมื่อฤดูกาลที่แล้วมาก่อน ก่อนที่จะเลือกย้ายไปร่วมทัพยักษ์ใหญ่แห่งกาตาลัน ในขณะเดียวกันเฟอร์ราน ตอเรสก็มีช่วงเวลาที่ไม่ค่อยสม่ำเสมอมากนักนับตั้งแต่ย้ายมาจากแมนซิตี้ด้วยค่าตัว 55 ล้านยูโร ปีกวัย 23 ทำไปเพียง 6 ประตูกับ 2 แอสซิสต์จากการเล่น 36 นัด แม้ว่าผลงานจะไม่ได้โดดเด่น แต่แข้งชาวสเปนก็ตกเป็นเป้าหมายของแอตเลติโกมาดริดและอินเตอร์มิลานอยู่เช่นกัน มีรายงานเพิ่มเติมด้วยว่าการปล่อยกองหน้า 3 คนนี้ออกไป มีความจำเป็นสำหรับสโมสรในการเซ็นสัญญากับนักเตะใหม่ พร้อมกับมีส่วนในการปรับปรุงทีมพวกเขา เนื่องจากบาร์ซ่ากำลังประสบปัญหาในเกมรุกฤดูกาลนี้ มีเพียงโรเบิร์ตเลวานดอฟสกี้เพียงคนเดียวที่ทำประตูได้อย่างสม่ำเสมอ นอกจากนี้มีรายงานด้วยว่ายักษ์ใหญ่แห่งแคว้นกาตาลันสนใจดึงเลโอเนลเมสซี่กลับมายังสโมสรอีกครั้ง หลังสัญญาของเขากับ PSG จะหมดลงในช่วงซัมเมอร์นี้ นอกจากนี้พวกเขายังวางแผนที่จะยืมตัวเจ้ากาเซโลเข้ามาในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้ด้วย บาร์ซ่าอาจทิ้งห่างเรอัลมาดริดออกไปเป็น 15 คะแนน บาร์ซ่าสามารถทำแต้มหนีห่างคู่แข่งตัวฉกาจอย่างเรอัลมาดริดได้ถึง 15 แต้ม หากพวกเขาเอาชนะกิโรนาในวันจันทร์ที่ 10 เมษายนนี้ได้ หลังจากที่มาดริดเปิดบ้านพ่ายให้กับบียาร์เรอัล 3-2 เมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา ความพ่ายแพ้นัดนี้ทำให้มาดริดยังคงอยู่ในอันดับ 2 ของตารางลาลิก้า มีคะแนนตามหลังบาร์ซ่า 12 แต้ม ซึ่งตอนนี้เองทีมของชาบี้กำลังมองหาข้อได้เปรียบอย่างเต็มที่จากการแข่งขันกับกิโรนาเนื่องจากพวกเขาตั้งเป้าที่จะคว้าแชมป์ลาลิก้าเป็นครั้งแรกนับตั้งแต่ฤดูกาล 2018 ถึง 2019 ขณะเดียวกันมาดริดก็หวังจะกลับมาจากความพ่ายแพ้ เมื่อพวกเขาจะต้องพบกับกรานาดาในช่วงสัปดาห์หน้า ลูก้าซีดานยอมรับชื่อเสียงของเซเรดินซีดานคุณพ่อของเขาส่งผลกระทบในแง่ลบต่ออาชีพการค้าแข้งของตัวเอง ผู้รักษาประตูวัย 24 ปีของเออีบายอมรับชื่อเสียงของเซนาดินซีดานตำนานแข้งทีมชาติฝรั่งเศสซึ่งเป็นบิดาของเขาส่งผลกระทบในแง่ลบต่ออาชีพของเขาตามรายงานของเลโลโบ ลูก้าเป็นหนึ่งในสี่ลูกชายของซีดานและเวโรนิกเฟอร์นันเดสร่วมกับเอนโซ เตโอ และเอลยัส เขาเริ่มต้นเล่นฟุตบอลกับทีมเยาวชนเรอัลมาดริดเคยลงเล่นให้กับทีมชุดใหญ่ 2 นัด จากนั้นก็ถูกปล่อยมาเล่นกับลาซิ่งซานตาเดด้วยสัญญายืมตัว ก่อนย้ายมาเล่นให้กับราโยบาเยกาโนในปี 2020 กระทั่งย้ายมาอยู่กับเออีบาในซัมเมอร์ที่แล้ว ที่นี่ความกดดันของสื่อไม่เหมือนทีมอื่น ผมต้องหลีกหนีจากจุดสนใจ นาดานยังเผยถึงรายละเอียดเพิ่มเติมว่าตำนานแข้งอย่างซีดานคุณพ่อของเขานั้นมีอิทธิพลต่อวิธีที่ผู้คนมองเขาในแง่ลบ ในโลกของฟุตบอลผมต้องการให้ผู้คนมองว่าผมเป็นลูก้าให้พวกเขาตัดสินการแข่งขันที่ผมเล่นไปแล้วพวกเขาไม่คิดมากไปกว่านั้นและไม่เปรียบเทียบผม มีคนพูดถึงผมและไม่รู้จักผมมันเจ็บปวดพวกเขาพูดในสิ่งที่พวกเขาคิดและหลายครั้งก็มีอคติ พวกเขาไม่รู้ว่าผมเป็นใคร มันเป็นเรื่องยากที่จะได้ยินสิ่งต่างๆจากคนที่ได้เห็นคุณเล่นแค่1หรือ2เกมและไม่รู้จักคนคนนั้นหรือนักฟุตบอลที่คุณเป็น นอกจากนี้ความสนใจของสื่อที่มีต่อลูก้าในฐานะลูกชายของซีดานยังเพิ่มสูงขึ้นเมื่อเทียบกับเพื่อนๆของเขา โดยในด่านวัย 24 ระบุว่าคนอื่นที่ทำผิดพลาดในลักษณะเดียวกันอาจจะไม่ถูกวิจารณ์มากนักเหมือนกับเขา